やっほー、ようこそ、シュル Maidreamin ね、ご主人様、お嬢様、Little Lonita きますにゃ。สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็คุณหนูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Hibernation นะคะ เป็นเขาบอกว่ามันเป็นเกม Horror สั้นๆ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพราะว่า เอ่อ เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยกดเข้ามาเลยค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เราเป็นเพแกม อ่ะฮะ เพ เพ เพสีเพื่อน <laughs> อ่ะ เรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไร ดูไหมว่าใครฆ่าฉัน ลูซี่ไพรส์นะคะ มีสองหมื่นดอลลาร์นะคะ สองหมื่นดอลลาร์เป็นรางวัล Call local department with evidence น่าจะต้องหาหลักฐานป่ะนะว่าใคร kill ลูซี่ไพรส์หรอ แบบ ฉันเกลียดตลอดเลยนะที่แบบว่าต้องกลับมาที่เมืองนี้อ่ะ แต่ว่าฉันต้องการเงินนั่นอ่ะ อ๋อ เป็นเสียงเปิดปิดประตูรถ คิดว่าฉันคงจะต้องหาหลักฐานเกี่ยวกับเคสของเธอ เพื่อที่เรา เพื่อที่ฉันจะได้ไปเอาเงินนั่นน่ะ อ่า ก็ของ ลูซี่ไพรส์ที่บอกว่า ที่บอกไปนะคะ สอง สอง สองอะไรนะ สองหมื่นดอลลาร์ก็ประมาณเท่าไหร่ไทยนะ ประมาณหกแสนวะ หก หกแสนหรือหกล้าน หก หกแสน หกแสน อุ้ย เราก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้วิ่งไม่ได้ ย่อไม่ได้ กระโดดไม่ได้ เดินได้อย่างเดียว interact ด้วย E อืม ต้องเข้าบ้านนี้เหรอ มันมีหลายบ้านอยู่นะ เข้าได้ทุกบ้านเลยเหรอ อุ้ย knock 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 เปิดประตู เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะคะ เอ๊ะ เราบ้าน แต่เรามาจอดตรงนี้มันก็ควรจะเป็นบ้านหลังนี้หรือเปล่า ขอทุกบ้าน อันนี้มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วย นี่ก็ไม่มีใคร เอ๊ะ แล้วเราต้องไปบ้านหลังไหนกัน เดินหา แล้วเราก็เปิดแล้วเราก็ไม่ปิดประตูให้เขาด้วยนะ <laughs> เปิดแล้วเปิดเลย มันมีโซ่นะ มันมีโซ่อยู่ ต้องดูรอบๆเผื่อจะหาที่ตัดโซ่ได้ โอ้โห หาที่ตัดโซ่เหรอ อุ้ยเสียงระฆังดังเหง่งง่างอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังเรียกร้องว่า เข้ามาสิจ๊ะ เข้ามาในโบสถ์หลังนี้มีที่ตัดโซ่ให้เธอ ต้องหา กุญแจบ้านก่อน อ๋อ นี่คือบ้านของคุณไพรซ์เหรอ ดูเป็นแบบ อันนี้เข้าไปในโบสถ์นะคะ ในโบสถ์ <laughs> ในโบสถ์ เอ่อ มันเดินไปได้เรื่อยๆเลยเหรอ อันนี้ก็คือต้องหากุญแจเข้าบ้านคุณไพรซ์ อุ๊ย นั่นไง นี่หรือเปล่า นี่ไง Bolt Cutter ที่ตัด เอ่อ ที่ตัด ตัด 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 เราจะไปตัดลวดที่บ้านหลังนั้นก่อนนะคะ ถึง นั่น นั่นอะไรอะ เมื่อกี้ หืม เมื่อกี้เหมือนมี someone ยืนอยู่ที่ปลายทางนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือใคร เข้าได้เลย ว้าว เข้าได้เลย Evidence Collect อุ้ยในนี้มีเบาะแส อุ้ยนี่ไง ได้เป็นรูปขวดลงขวดเหล้าเหรอ หลักฐานที่หนึ่ง เอ่อ ขวดเบียร์เปล่าๆ มีขวดเบียร์เปล่าๆเนี่ยเยอะแยะเลยรอบบ้านนี้ ต้องบอกว่าครอบครัวไพรซ์เนี่ย เป็นพวกดื่มหนักจริงๆ นี่อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะเป็นแบบแรงขับเคลื่อนให้แบบว่าครอบครัวไพรซ์ทำอะไรกับลูกสาวเขาก็ได้ อ๋อฮะ แมว คนที่รักแมวหนูนะ คนดีเสมอ เออ ดูสิ Happy Swan on again อ๋อ เหมือนแบบว่าลูซี่อยากจะออกไปจากเมืองนี้ เธอกล้าดียังไงกันอะ เราอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตเลยนะ แล้วเธอจะทิ้งประวัติศาสตร์นี้ แล้วก็โบสถ์ของพวกเราไปอย่างนั้นเหรอ บางทีส่งเธอไปที่นั่นน่ะอาจจะช่วยได้มากกว่า เอออาจจะมีอะไรที่แบบว่า convince ให้เธอแบบชักจูงให้เธออยู่ต่อ เหมือนลูซี่อยากจะออกไปจากเมืองแห่งนี้นะคะ รู้สึกว่าตรงนี้ต้องมีอะไร ดังนั้นเราจะยังไม่ทำไม่ทำอะไรแล้วจ้ะ นี่เราจะเดินดูก่อนนะคะ เพราะหนูว่าตรงนั้นมันเด่นเกินไป หลักฐานที่สองไบเบิล มีหนังสือเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยเยอะแยะเลยรอบบ้านนี้ ต้องบอกว่าแบบครอบครัวไฟเนี่ยน่าจะแบบอยู่แบบมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับโบสถ์มาก อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาก็ได้ที่ทำให้ครอบครัวไพฆ่าลูกสาวของเขา <gasps> ฟีลแบบว่าปีศาจ เอ๊ะ ออกมาแล้วเหรอ นี่ อันนี้คือหลุมศพปะ หลุมศพ มีหลุมศพที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวที่สวนหลังบ้าน ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ย พวกเขาฝังเธอ โดยไม่มีความรู้สึกผิดด้วยซ้ำกับสิ่งที่เขาทำ ฉันรู้ว่ามันไม่มีใครที่นี่ อ๋อฮะ โห ดักจัด ตรงนี้มี ลูซี่ไปแล้ว ลูกสาวของเราจากไปแล้ว ตำรวจบอกว่าเธอหายไป แต่พวกเราอะรู้ว่าเธอไม่กลับบ้าน เธอไปแล้วจากไปแล้ว โบสถ์ของพวกเรา บอกว่าพวกเขาสามารถชักจูงเธอได้แล้วตอนนี้ ดูสิว่าเรื่องบ้าอะไรเกิดขึ้นน่ะ ฉันโยนกุญแจที่จะไปที่นั่นไว้ที่ถังขยะของเพื่อนบ้าน ด้วยความโกรธ คิดว่าพระเจ้าก็ช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วล่ะ เราล้มเหลวทั้งหมดนั่นแหละ อ้าว เหมือนเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เอ่อ ที่จะคิวหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ แต่เหมือนหลักฐานตรงนี้จะไม่มีแล้วหรือเปล่า ถ้างั้นเราก็น่าจะต้อง โอ้โอ้ เดี๋ยว <laughs> เราโดดขึ้นเก้าอี้มา เราต้องดู เดี๋ยวนะ What is that behind you อะไรอยู่ข้างหลังคุณเหรอ Um I had a bad feeling about this อะทุกคน very very bad feeling เลยทุกคน อ้า ทุกคนก็ดูนะ ไม่เอา ไม่มีอะไรนี่หว่า เอา เอา ก็ ก็ เอา เอา อะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องหาหลักฐานเพิ่มด้วยแฮะ เอ๊ะ ตรงไหนอีกนะที่เรายังไม่ได้เจอหลักฐาน ขวดเบียร์นี่ก็ไปแล้ว แฮตรงนี้ก็มีแค่หลุมศพนี่นะใช่ไหมะ นี่ เอ๊ะ แล้วเราต้องหาหลักฐานที่ไหนต่อคะเนี่ย บรรยากาศก็ช่าง สุบๆไปเลย ไหนอะหลักฐานอะ ไหนอะ ไม่เห็นหลักฐานแล้วอะ แล้วอะไรที่อยู่ข้างหลังคุณมันก็ไม่มีอะ เฮ้ มันไม่มีแล้ว มันไม่มีหลักฐานอะไรแล้วนี่นา หือ อันนี้ก็อ่านแล้ว มันไม่ใช่หลักฐาน อ้าว แล้วหนูต้องทำอย่างไรเหรอ ต้องดูรอบๆก่อน นี่ก็ดูจนไม่รู้จะดูยังไงแล้วนะเจ้าคะ มันไม่มียา ไหนอะ ในส่วนหลังบ้านก็มีหลุมศพ หรือตามพื้นหญ้าเหรอ โอ้นี่ไง บัตทู อะไรอ่ะ ศพ มีศพอยู่นี่ โอ้ my god มีศพของมิสเตอร์ไพรส์อยู่ที่สวนหลังบ้าน ดูแบบกินยามากเกินไป overdose pills ต้องบอกว่า เขาคงไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกผิดบาปได้จากการฆ่าลูกสาวของเขา อ่า ช่างน่าสงสาร ก็เลยแบบ อ๋อ โอเค โอเค น่าจะออกได้แล้วแหละ แล้วทำไมมันนั่งอยู่แถวหลังบ้าน อย่างนี้ล่ะจ๊ะ ไปรีบไปรีบไปรีบไป เราต้องไปหากุญแจ ที่เออบ้านเพื่อนบ้าน ถังขยะบ้านข้างๆ กุญแจน่าจะยังอยู่ที่ถังขยะบ้านข้างๆ ถังขยะบ้านข้างๆ เอ็มยำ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 นี่หรือเปล่าตรงนั้นอะ แต่เขาจะปามาไกลขนาดนี้เลยเหรอคะ <laughs> ทำไมเขาปาจากบ้านนู่นมาบ้านนี้ได้อย่างไกล เอ๊ะหรือมันเป็นบ้านหลังเดียวกันเหรอ ไม่นะ เขาปายังไงให้แบบมาถึงบ้านหลังนี้ได้ อ๋อปาจากในสวนใช่ไหม แค่ เราจะเข้าอุโมงค์นี้ไปเพื่อไปยังโบสถ์นะคะ มันวิ่งไม่ได้ด้วยนะเนี่ย จริงเราได้หลักฐานมาแล้วเราก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วปะนะ โอ้นี่คือโบสถ์เรามาดูกันว่า โอ้โห เสียงมันแบบอื้อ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 อะอื้อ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 อะ อันนี้เหมือนเป็นไบเบิลปะ ใช่ มันเป็นเหมือนไบเบิลอะไรสักอย่างแบบว่าเอารอดแบบพระเจ้าจะกลับมา สาวบริสุทธิ์ อ๋อฮะ feel เหมือนเป็นพิธีอะไรสักอย่าง ใดๆ แต่เรามีกุญแจตรงนี้ โอ้โห หลอนอยู่นะ Enter อะไร เอ้า อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว แปลกๆละ เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหน ฝนเป็นสีแดงด้วย โอ้ my god แล้วฉันต้องเดินไปทางไหนกัน ต้องเดินไปข้างหน้าเหรอ เมื่อกี้หนูไม่ได้ออกมาทางประตูโบสถ์เหรอคะ เราเดินข้างหลังได้ไหมอะ ฮะ เหมือนเราจะต้องเดินไปข้างหน้านะ โอ้สับสนไปหมดแล้วทุกคน <laughs> สับสนไปหมดแล้ว โอ้ my god นี่หรือเปล่า หลุมศพหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วเราต้องเดินไปทางไหนคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองเดินมันเหมือนมีหลุมๆอยู่ ตามทาง เอ๊ะ ไปไหนอะหนูยิ่งเป็นแมวหลงทางอยู่เพื่อน อ๋อ นั่นไงบ้าน เอ๊ะ นั่นเป็นบ้านที่เรามาหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดความสับสน เกิดคำถามมากมายขึ้นในใจ <laughs> นี่มันบ้านที่เรามา แล้วเราจำได้ว่าข้างๆมันมีไอ้นี่นี่ ใช่ไหม ข้างๆมันมีแบบหลุมอะ แต่ว่าเราไปไม่ได้ปะ เนี่ยมัน มันติดอะ มัน มันติดอะ เอ๊ะ มัน มันติดอะ ข้างบ้านมันมีหลุมอันนึงไม่ใช่หรอ แบบว่าทางลงใต้ดินอะไรเงี้ยค่ะ อือฮึ อือฮึ จุดจบแมวหลงทาง อีกแล้ว นี่หนูเดินจนแบบว่าชิดขอบแมปมันกระดึงกระดึงแล้วอะ ชิดขอบแมปแล้วอะ หลอนสุดคืออะไร หลอนสุดคือหาทางไปต่อไม่เจอผาบ้าม เฮ้ย ฝนตกจนจะไปหวัดอยู่แล้ว ยังไปไม่ถูกทางเลย ได้โปรดชี้ทางให้ข้าพเจ้าด้วยเถอะ ได้โปรด <laughs> ได้โปรดไว้นะ หนูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ นั่น นั่นรถเราหรือเปล่า นั่นรถเราหรือเปล่า ใช่เหอะ ใช่เหอะ อ่ะ นี่ไง ทางลง ทางลง ไม่ใช่รถเราแต่เป็นทาง โอ้ my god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  น่าจะต้องไปทางนี้ปะ โอ้ เสียงมันแบบ อื้อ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 จัดอะทุกคน ได้ evidence ห้าทับสี่แล้วนะ อันนี้ แล้วเราจะรอดไปจากที่นี่ได้หรือเปล่า <laughs> คำถามคือ เราจะรอดไปจากที่นี่ได้หรือเปล่า อุ้ย แล้วมันแอดด้วย อ้า อ้า อู้ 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 อย่าเพิ่งเปิด เปิด เอ้า อะไรอะ หลักฐานที่ห้า ลูซี่ไพรส์ ลูซี่ไพรส์ตายแล้ว โอ้ยขนลุกเลยอะ ฉันเห็นกับตา โอ้ยขนลุกอะ มันไม่มีอะไรถูก เอ้ย ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นี่คือศพเหรอ แล้วเสียงตึกตึกคืออะไร แล้วไม่แดงอะ ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โอ้ยแล้วมันมีเสียงตึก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 อะ For he is king แล้วมันมีเสียงเคาะ Oh my god อ่า all evidence collect เราเก็บหลักฐานได้หมดเก่งมาก missing โอ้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 เสียง เสียงมาอื้อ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 โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เขาบังคับให้เราดูมัน โอ้โอ้เสียง หูหนูหูหนู อ่ะ จบกันสักที อ่าแล้วเราก็ได้เงินในที่สุด บทสรุปเคสนะคะ หลังจากที่ นักสืบเนี่ย ไปเข้าไปสำรวจแล้วเนี่ย ที่ครอบครัวของ Price ก็ปรากฏหลักฐานที่ว่าแบบมีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัว แล้วก็ลูซี่ไพรเนี่ยถูกฆาตกรรมโดยพ่อแม่ของเธอเอง เอ่อ นักสืบเนี่ยจ่าย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สำหรับ Lucy Relative for this unfortunate discovery อ่ะฮะ อ๋อ เหมือนเราก็บริจาคให้ประมาณครึ่งหนึ่งจากที่เราได้เงินนะคะ สำหรับ เรื่องราวที่น่าเศร้านี้ โอ้ ก็เป็นความรุนแรงในครอบครัวแหละค่ะ เรื่องความเชื่อความศาสนาแล้วก็เกี่ยวกับดื่มด้วยอะไรด้วยแบบ ด้วยเอ่อฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็เรื่องของการคลั่งศาสนามากเกินไปด้วยก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมนี้ ขอบคุณสำหรับการสร้างเกมนี้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นเกมสั้นๆที่ ดูบรรยากาศแบบว่าหลอนๆดีเหมือนกันค่ะ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะออกไปแปะย่าต่อแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ <laughs>